ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวสงขลาสวมหน้ากากอนามัยเดินทางมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ เช่นที่ย่านการค้าวชิราถนนทะเลหลวงอำเภอเมืองสงขลาประชาชนออกมาทำบุญตักบาตรในวันแม่แห่งชาติ และถวายเป็นพระราชกุศลวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ และเป็นช่วงล็อกดาวน์ของจังหวัดสงขลา แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีประชาชน จะออกมาทำบุญตักบาตรในช่วงนี้ค่อนข้างน้อยครับ เนื่องจากส่วนใหญ่จะไม่ออกจากบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เช้าวันนี้ครับประชาชนนำอาหารคาวหวานข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กันอย่างคึกคักนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระองค์ท่าน เราไปติดตามภาพบรรยากาศประทับใจของชาวสงขลาที่ออกมาร่วมทำบุญกันครับ
ตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง จัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อ่าบางคนนั้นด้วย เอ้ยนี่เจ็ดหกไปโรยไม่ได้ที่ดาวก่อนเอาวัน เจ็ดหก อ่าเอามาจากไหน
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ